สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม Big Jog นะฮะ ขออนุญาตทำหนึ่งคลิปรีวิวนะครับกับ คีย์บอร์ดไร้สายนะครับหรือ Wireless Keyboard นะครับอันนี้นะครับผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับจากใน Shopee นะฮะในราคา 199 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับสามารถเรียกว่าใช้งานกับตัว iPad นะครับผมเอามาใช้กับ iPad นะได้ดีขนาดไหนนะครับอันนี้ผมได้ทำการแกะออกมานะครับในชุดของเนี่ยอุปกรณ์ก็จะเป็นว่ามีซองใส่นะครับมีตัวคู่มือเล็กน้อยนะครับวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของตัวพวกนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ ใช้ถ่านนะครับผมขนาด 3A นะฮะจำนวน2ก้อนนะครับนี้ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับคือผมเพิ่งลองเทสก่อนนะครับก่อนจะอัดวิดีโอนะครับวิธีการใช้งานครับเราก็จะทำการกดเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องนะครับพอหลังจากเปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องเสร็จนะครับเราก็จะมาที่อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้งานคู่กันนะครับนั่นก็คือตัว iPad นะฮะอันนี้ผมใช้ iPad นะครับกดเปิดการเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็นะครับมาที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับกดค้างไว้นิดนึงนะครับในส่วนของตัวปุ่ม Connect นะฮะ เพื่อให้มันขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อดูนะฮะ นี่ครับอุปกรณ์จับถือว่าเรียกว่าการจับสัญญาณบลูทูธนะฮะจับได้เร็วมากๆกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเสร็จปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานกันดูนะครับว่าตัวนี้สามารถตอบสนองได้ดีแค่ไหนนะครับผม นะฮะ การใช้งานนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะฮะ การเปลี่ยนภาษานะครับก่อนอื่นเลยเมื่อกี้ผมบอกเลยว่า ผมงงอยู่พอสมควรนะฮะการเปลี่ยนภาษาให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับในส่วนรุ่นนี้นะแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมติรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับในราคา 199 บาทนะครับกดในส่วนของตัว Cap Lock นะฮะก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับลองดูครับสวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ นะฮะวันนี้ เรา นะครับ มารีวิว นะครับ คีย์บอร์ด นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูครับนะฮะนี่ enter นะครับแล้วก็มันจะมีแบบคำสั่งลัดนะครับก็คือต่างๆนะครับกดที่ command นะครับสมมุติเราต้องการพิมพ์ตัวหนาก็ตามนี้เลยครับ command B นะฮะ command B เนี่ยฮะมันก็จะอันนี้มันเป็นตัวหนาอยู่แล้วนะครับมันก็จะกดเป็นตัวบางเนี่ยนะ hello นะฮะ นะฮะ เสร็จปั๊บนะเป็นตัวหนานะครับ หรือตัวบาร์เนี่ยฮะกดอีกทีมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมเราลองมาดูนะครับการสัมผัสของมันนะครับผมขออนุญาตพิมพ์มั่วๆนะฮะนี่ฮะ ถือว่าไม่ค่อยหน่วงนะครับเรียกว่าใช้งานได้โอเคมากๆเลยนะครับไงเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้ผมเพิ่งสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับก็อันนี้ผมไม่ได้ออกเรียนตรงไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะอันนี้ก็ยี่ห้อกล่องนะครับผมแล้วก็ตัวสินค้าชิ้นนี้นะครับวางเข้ากันก็ขนาดก็โอเคนะครับผมไงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะลองดู เรียกว่าคีย์บอร์ดนะครับแต่ไม่ได้ซื้อกับอุปกรณ์ Apple นะครับก็ลองตัวนี้ดูได้นะราคา199 บาทเองนะครับถือว่าตอบสนองโอเคมากๆเลย work นะครับผมไงขอขอบคุณจบรีวิวคลิปนี้ด้วยประมาณนี้กันนะครับกับ Wireless Keyboard ราคา199 บาทเท่านั้นนะครับผมไงสวัสดีครับ